สรุปผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด การประเมินพนักงานราชการ รอบการประเมินครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอห้วยเม็ก สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ตั้งอยู่ที่บ้านหนองกุงไทย หมู่ที่ 6 ตำบลโนนสะอาด อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์
บุคลากรศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด มีดังนี้ นางอัมพร รัตนแสง ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ นายอานนท์ ลาโภตะมะ ตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้
สรุปผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่ 1 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ได้ดำเนินการลงข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS อย่างเป็นระบบและสมบูรณ์ มีการลงข้อมูลครบถ้วนทั้ง 12 รายการ อาทิเช่น ข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ พิกัดตำแหน่ง สถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้ง ข้อมูลบุคลากร ลิงก์เว็บไซต์ หรือแฟนเพจ Facebook ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ข้อมูลสาธารณูปโภค ไฟฟ้า น้ำประปา โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต เป็นต้น
ตัวชี้วัดที่ 2 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ได้ดำเนินการทำแผนปฏิบัติการศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติราชการ และได้ดำเนินการครบทุกกิจกรรม
ตัวชี้วัดที่ 3 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด มีนักศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 แบ่งออกเป็น ระดับประถมศึกษาจำนวน 2 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 46 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 62 คน รวมทั้งสิ้น 110 คน มีการวิเคราะห์ศักยภาพและสำรวจความต้องการของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ รายภาคเรียน รายสัปดาห์ ปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน นักศึกษาไม่น้อยกว่าร้อยละ 70 เข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 20 ชั่วโมงขึ้นไป
มีนักศึกษาเข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ 86.77 มีนักศึกษาที่เข้าสอบเอ็นเน็ตประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระดับประถมศึกษาจำนวน 1 คน ระดับ ม.ต้นจำนวน 6 คน ระดับ ม.ปลายจำนวน 7 คน รวม 14 เข้าสอบคิดเป็นร้อยละ 100 มีการช่วยเหลือผู้เรียน ติดตามผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักศึกษา และติดตามผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษา และครูผู้สอน มีการประเมินคุณธรรมตามพฤติกรรมบ่งชี้ รายภาคเรียน มีการบันทึกการตรวจรายงานกิจกรรม พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน และมีการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน
ตัวชี้วัดที่ 4 ครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด จัดทำข้อมูลร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน เทียบกับผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียน โดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลัง 4 ภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ 100
ตัวชี้วัดที่ 5 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด มีนักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับในภาคเรียนปัจจุบัน เทียบกับจำนวนนักศึกษาที่ลงทะเบียนเฉพาะรายวิชาบังคับ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 คิดเป็นร้อยละ 86.77
ตัวชี้วัดที่ 6 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด มีร้อยละของผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาบังคับ ทุกระดับเฉพาะภาคเรียนในรอบการประเมิน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไป คิดเป็นร้อยละ 83.33
ตัวชี้วัดที่ 7 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ได้ดำเนินกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เกินกว่าเป้าหมายที่กำหนด ครบถ้วนทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ การพัฒนาอาชีพด้วยหลักสูตรช่างปูน และการทำขนมโดนัทจิ๋ว การพัฒนาทักษะชีวิตผ่านโครงการกฎหมายน่ารู้ และขับขี่ปลอดภัย การพัฒนาสังคมชุมชนด้วยการจัดการขยะ และการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยหลักสูตรหลุมพึ่งพิง
ตัวชี้วัดที่ 8 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ได้จัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินงานการศึกษาต่อเนื่อง โดยผู้จบหลักสูตรทุกด้าน สามารถนำความรู้ไปใช้ได้จริงร้อยละร้อย ทั้งการลดรายจ่ายในครัวเรือน การพัฒนาตนเอง การพัฒนาสังคมและชุมชน รวมถึงการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ได้จัดทำกิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนเดือนละ1ครั้ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่าย
ตัวชี้วัดที่ 10 จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนมีดังนี้ บ้านหนังสือชุมชนได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้หลากหลาย อาทิ กิจกรรมหมุนเวียนสื่อ กิจกรรมครอบครัวรักการอ่านร่วมกับห้องสมุดประชาชน การฝึกอาชีพระยะสั้นทำขนมโดนัทจิ๋ว ตลอดจนกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว และโครงการกาฬสินธุ์บำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน ประจำปีงบประมาณ 2568
ตัวชี้วัดที่ 11 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ทั้งการประชุมกับคณะกรรมการ สสปชต.
การสนับสนุนบุคลากร อสม จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโนนขี้ควง เพื่อพัฒนาคุณวุฒิ ตลอดจนการสนับสนุนวิทยากรแก่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสะอาด ในโครงการชุมชนล้อมรัก ส่งผลให้การทำงานมีพลังและประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ตัวชี้วัดที่ 12 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ได้ดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงศึกษาธิการ และกรมส่งเสริมการเรียนรู้อย่างครบถ้วน ทั้งการขับเคลื่อนศูนย์แนะแนวและศูนย์พัฒนาประชาธิปไตย การสำรวจข้อมูลเด็กตกหล่นและการรู้หนังสือ การส่งเสริมทักษะดิจิทัลด้วยเทคโนโลยี AI การจัดสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด รวมถึงการขับเคลื่อนงานความปลอดภัย องค์กรคุณธรรม สวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การสร้างนิสัยรักการเรียนรู้ และโครงการ Learn to Earn เพื่อสร้างงานและรายได้แก่ประชาชน
ตัวชี้วัดที่ 13 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงาน GPS for Learning ปักหมุดดูแลช่วยเหลือผู้เรียน
ตัวชี้วัดที่ 14 ได้ดำเนินงานตามการมอบหมายงานอื่น ๆ ดังนี้ ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด ได้ดำเนินงานตามภารกิจและการมอบหมายอื่น ๆ อย่างต่อเนื่อง อาทิ งานประชาสัมพันธ์ งานประกันคุณภาพ งานเทียบโอนการศึกษา และการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา รวมถึงเข้าร่วมอบรมและนำเสนอผลงานด้านสื่อสร้างสรรค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เข้าร่วมเป็นวิทยากรโครงการชุมชนล้อมรัก และเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญ อาทิ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ และโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสว จังหวัดกาฬสินธุ์ ตลอดจนโครงการบำบัดทุกข์ บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชน
ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนสะอาด มุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาเพื่อชุมชน ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณค่ะ